สวัสดีครับก่อนเอาให้ทีละคนทีละคน ไปนั่งด้วยกันไปนั่งด้วยกัน
ต้องเลือกกันเลยหนึ่งเสียง
นั่งด้วยกัน นั่งด้วยกันครับ
บ้าบ้า
โอเคมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ต้มอะไรครับเนี่ย
ต้มปลาไหล
ต้มปลาไหลพูดดังๆ
ต้มปลาไหล
เอาสวัสดี สวัสดี
แล้วก็ไข่ อันนี้อะไรอันนี้อะไรพ่อ
ไข่อะไร ไข่เยิ้มๆอันนี้ก้อยกุ้ง
อันนี้ก็กุ้ง
โอเคเอาเอาข้าวจ้ำ
กุ้งผัดกะเพรา
โอเค เอา เอาจ้ำชัว
ตรงนู้นอ่ะ กินแม่ โอ้ย ต้นก็เลิศพ่อลูกขออนุญาตไปถ่ายนู้นก่อนนะ
โอเคอ่ะ เอาจ้ำแมวหน่อย
เดี๋ยว
จ้ำชัวเอา เอาจ้ำ จ้ำเป๊ะ
โอ้ยมันก็ลื่น
เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเอาโชว์เอาเอาเข้าปากเลยครับ
มา แม่เอาออกนี่ไม่เอาไป
เอาเข้าปากเลย
ยังไหลยังเบาๆ
อื อเป็นไงครับคุณพอ
บอกมันกินน้ำยาเนาะ
ต้มปลาไหลหรือต้มเอี่ยนนะครับผม
อร่อยมากเลยใช่
เอา เอาพี่เอาโชว์โชว์คำ
ค่ะ
โอ้สิมากินข้าว แม่ว่าเจ้าวิ่นไปล่ะ
เอา bye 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 เร็ว bye bye สวัสดีครับสวัสดีเร็ว bye bye
วันนี้ค่ะเจอกันพรุ่งนี้